เมื่อกี้โฟกัสเผลอแบบ มันจะเอ๋แล้วก็บ๊ายบายนะ วันนี้โฟกัสก็จะมาสวัสดีก่อนค่ะ แอะวันนี้ จะใส่ชุดดรัมเมเยอร์คือโฟกัสไปเดินขบวนแห่คือกีฬาอะไรคะ ติ๊กตักติ๊กตักคิดแล้วคิดแล้ว คือกีฬาสีว้าว ว้าวมากเลยนะโฟกัสโอ้โหไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนอลังการมาก มันเยอะมากนะคะกระโปรงก็บาน แล้วพอ ก็นั่งไม่ขนาดมากเลยกระโปรงมันบาน กระโปรงมันบานมากเลยอะเนี่ยดูดิ คุณ ป้าพิมพ์เอาแบบเนี่ยเอ้ยป้าเพนเอาแบบเนี้ย แบบมันบานมาเลยอะ คือวันนี้พวกเราจะมาแข่งกีฬาสีเอ้ยไม่ใช่แข่งกีฬาสีงงไปเลยนะ วันนี้มือมากจริงๆแล้วที่แต่งหน้าก็คือแม่เราคืนใช่ไหมโฟกัสโอ้โหมือมากเลยค่ะ ถามแม่ว่าวันนี้โฟกัสต้องไปแต่งอะไรเดี๋ยว จำไม่ได้ วันนี้ก็คือกีฬาสีนั่นเองโฟกัสจำไม่ได้เลย เนาะ เมื่อวานโฟกัสเด็กชักก็เยอะได้ค่ะเย้ แล้ววันนี้โฟกัสก็จะมาเดินขบวนแห่ ไปถึงอำเภอมั้งเทศบาลไปถึงอำเภอไม่รู้เหมือนกัน แค่นี้นะคะบ๊ายบาย